วันนี้ นั่งอยู่ก็เลย คิดว่า ไปกางเต็นท์ดีกว่า เก็บของเสร็จเมื่อกี้ ลานทักมาบอกว่า 70% ค่ะ มาได้เลย ก็เลย เก็บของอย่าง วันนี้จะเอาตัวใหม่ไปกาง เดี๋ยวเรา ออกเดินทางกันตอนนี้ประมาณ บ่ายโมง 40จะไป เส้น304นะ ไปวังน้ำเขียววันนี้ ไม่รู้จะต้องโดนพายุโดนอะไรไม่รู้ เดี๋ยวลองไปดูก่อน ถ้ายังไงก็ ว่ากันอีกทีหนึ่ง ขนของขึ้นรถเรียบร้อยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรนจะไปกางที่ร้านที่เรนไปกางประจำ ปีนึงต้องได้ไปสักครั้งสองครั้งอะ ที่นั่นเขาเป็นป่า sandalwood นะคะ sandalwood ก็ มีสารหอมระเหยที่ทำให้ใจสงบอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครยังไม่ทราบนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันนะคะ วังน้ำเขียวอะ GPS จะบอกว่าให้เลี้ยวเข้าทางหลวงชนบท 3060 เพราะฉะนั้นถนนเส้นนี้ก็เลยเป็นถนน 3060 เป็นที่มาของ ชื่อลานกางเต็นท์คิดว่านะคะ
เลี้ยวขวา อีก200 เมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
หายยังคะ ร้านเปิดแล้วใช่ไหม คาเฟ่ มีที่ให้กางไหมเนี่ย วันนี้คนเยอะมาก เลยก็ วันนี้เล่นได้ลาน VIP อะ ลานหิน มีลานหินอยู่ตรงครัวนะ ข้างหลังนี่เป็นครัว ก็เลย เดี๋ยวกางตรงนี้แหละ ใกล้บ้านด้วย ใกล้ครัวด้วย ข้างหน้าก็มีแปลงดอกไม้ด้วย สดชื่น รอบนี้มาดอกไม้สวยมากเลย เดี๋ยวค่อยไปเดินเล่นดูค่ะ กี้น้องๆในลานบอกมีแอร์ช่วยขนไหม รอบนี้ไม่ขนแล้วจ้ะ นอน cot นะคะวันนี้ โอเคเดี๋ยวสั่งข้าวกินข้าวกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปกางเต็นท์ เหนื่อย แล้วนี้ร้อนมาก วันนี้แมงเยอะนะคะเลยต้องจุดยากันยุง ก็อันนี้ วันนี้เอา tarp ตัวใหม่มากางค่ะ มันก็ไม่ได้ใหม่หรอกซื้อมานานแล้ว เป็น tarp รุ่นครบรอบ 12 ปี Onetigris นะคะตัวนี้เป็นลายพรางสีน้ำตาล เนี่ยค่ะอ๋อขอโทษครบรอบ 10 ปี ตัวนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ใช้ tarp ของอันนี้มาสองอันแล้วก็รู้สึกว่ามันดีนะมันเบาแล้วมันก็กันความร้อนได้ดีด้วยค่ะ จะมี Onetigris สีเบจ ตัวหนึ่งแล้วก็อันนี้เพิ่งเอามากางครั้งแรก ของเลนได้เป็น number ที่150นะคะ คือเขาในแต่ละหลังเนี่ยจะมี number ของเขา เขาจะทำแค่200หลัง รุ่นเนี้ย แล้วก็ของเราได้มา หลังที่150โอเค กางเตียงเสร็จแล้วค่ะ เหนื่อย เรื่องที่น่าหงุดหงิดของวันนี้ คือ หน้าฝนแมลงจะเยอะใช่ไหมปกติจะต้องเอา จะมีสเปรย์กันแมลง วันนี้ก็ไม่ได้เอามา ลืม แล้วก็บางที คือทุกครั้งที่ไปกางเต็นท์ก็จะต้องมี Flextail ที่เป็น ตัวไล่ยุงอ่ะนั่นก็ใช้ดี ก็ไม่ได้เอามา หงุดหงิดที่สอง พรุ่งนี้เราจะต้องขับรถกลับไปเอา ไม่ได้ละเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยของแคมป์แบบจะไปจะต้องเก็บเอาไว้ที่เดียวกันละ อันนี้ก็วันนี้แมงเยอะหน่อย โอเค ก็เดี๋ยวเหลือ set up เต็นท์ให้เสร็จ แล้วก็อีกอันนึงก็คือที่ไม่ได้เอามานะคะ blower เป่าก็ไม่ได้เอามา เลนนี่ วันนี้มากับ Arbor นะคะ ตัวใหม่ เป็นเต็นท์ TC ค่ะ เป็น cot เต็นท์นะคะ ครั้งที่แล้วเอาสี sand ไปแล้วนอนไม่หลับ ก็เลย ถามทางร้านเข้าไปว่ามีสีดำยี่ห้ออะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็มีตัวนี้นะคะ Arbor Outdoor Cot เต็นท์นะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของเกาหลี ถามว่า รู้สึกยังไงกับเต็นท์ตัวนี้เลยว่าเรนชอบนะ คือทรงด้านบนนะคะมันจะกว้าง มีที่แบบ ถ้าเป็นตัว Go Out Spring Hill ตัวเก่ามันจะเป็นลักษณะแบบจั่ว แต่อันนี้ด้านบนมันจะกว้างหน่อยเวลาเรานั่งเราอะไรก็จะแลดูข้างบนกว้างหน่อยเนาะ แล้วก็มีรูระบายอากาศด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นหน้าต่างเปิดปิดได้ด้านในนะคะ มีมุ้งทึบด้วยนะ ข้างในก็เป็นมุ้งตะข่าย ตัวนี้ลองเอาพัดลมตั้งแล้วนะคะ เป่าไปก็ ลมผ่านได้ดีนะคะ อันนี้ลองเองแล้วนะคะ ราคาไม่เท่าไหร่นะ อันนี้ สมราคาแหละเรนว่า แต่ว่า ตัว TC ตัวนี้ถ้าเกิดว่ารับน้ำฝน หนักๆ น่าจะไม่ไหวนะคะ อาจจะต้องใช้เป็นตัว rain cover ปูทับอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับ Go Out เนาะ ยุงเยอะ แมลงเยอะหน้าฝน เพราะงั้นเนี่ยแคมปิ้งก็เตรียมพวก ยากันยุงนะคะ นี่ก็จุดยากันยุง ซื้อยากันยุงมาจุดปกติไม่ชอบแบบควันนะ แต่ว่ามันไม่ได้เอามาก็เลยจะต้องใช้แบบนี้ไปก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวเซตเต็นท์ต่อจะได้เสร็จ โอ้มีขาแคมป์มาด้วยนะ เรนมาเลยจะส่วนใหญ่เนี่ยที่ประจำก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะกางทางด้านโน้นนะคะ ที่ประจำเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย โอ้อันนี้ เนเจอร์ไฮ สวัสดีค่ะ อันนี้เตรียมรับฝนใช่ไหมเนี่ย แบบว่า homey มากเลยนะ
เมื่อวานเจอเต็มๆครับเลยต้อง
พี่ถ่ายได้ไหม
เนี่ยได้ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอาสติกเกอร์มาแจกนะ เมื่อวานมากี่วันแล้วคะ
มา
วันนี้วันที่สอง
วันนี้วันที่สองครับ
โหนี่แบบว่าจัดแบบจัดเต็มอ่ะ อ๋อวันนี้มี Yellow Route ด้วย
ผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยครับตรงนู้นแล้วก็ร้าน
ต้นไม้
ได้เสื้อยัง
ต้นไม้มั่ง
ยังเลยค่ะสามครั้ง
ยังเลยครับเพิ่ง 3 ครั้งเอง
เหรอ
เอง
ใช่ครับ
พี่ครั้งที่7แล้ว
<laughs>
ได้แล้วตัวหนึ่ง น่ารัก สายแคมป์ทุกคนแบบน่ารักนะ อุ้ยว่าปีนี้รูทสวยขึ้นเยอะมากเลยนะ เพราะว่าต้นไม้เขาโตใช่ไหมตอนนั้นที่คุณปู่บอกว่ามันคือต้นกฤษณา มันดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลยอะ โอ้อันนี้โคดีแอกนะคะ นี่โคแมนเนี่ยเจ๋ง อันนี้คือแบบว่ากันแมลงกันอะไรอย่างดี สโนพี เสร็จเต็นท์ยังไม่เสร็จเลย มาเดิน ดูวิวก่อนนะคะ วันนี้แสงสวย พูดถึงมาแล้วว่าไม่เหมาลานก็ดีเหมือนกันนะแบบไม่เหงาดี เล่นไปเล่นเหมาลานประจำเลย <laughs> ไม่เคยไปวันหยุดยาวเลย นี่คือไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่ามันคือวันหยุดยาว สดชื่น ฮัลโหล เพิ่งทานข้าวเสร็จ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ แล้วก็อากาศเย็น เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็จะเตรียมตัวนอนแล้ว วันนี้ไม่มีฝนนะ วังน้ำเขียวนี่ฝนไม่ตกนะ ถามคนที่นี่เขาก็บอกว่าไม่ค่อยตกแต่โคราชนี่ข้างใน เมืองพายุเข้าทุกวันเลย ไปอาบน้ำก่อน มีคาเฟ่ใหม่นะคะ เปิดแถวแถว ลานรูทสวยเลย ชื่อ At Hill เป็นเจ้าของเดียวกันกับ Route 3060 ว้าว สวยนะ พี่เจ้าของร้านเขาชอบปลูกต้นไม้ น่ารักมากเลยอ่ะ เข้าไปดูข้างในหน่อย
เราไม่ได้เดินหนูไม่ได้เดินเดินลงมาหายไป ไอ้เราก็เดินมาเสร็จเฮ้ยคุณเลนไปไหนคุณเลนไปไหนวะ
หายแล้ว วันที่สอง แต่ว่าวันนี้นะคะ ก็อากาศดีมากเลย ช่วงนี้ฤดูฝนมันก็จะแบบไม่มีฝุ่น วันนี้คนก็ทยอยกลับบ้านแหละ เหลืออยู่ประมาณสัก ไม่ ประมาณสัก 40% 50% ก็โอเค รู้สึกสงบมาก Nature Healing จริงๆ คิดว่าไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะอยู่ต่ออีกวันหนึ่งนะ อยู่แบบเงียบๆมีความสุข สวัสดีเช้าวันที่สองนะทุกคน เมื่อคืนอากาศดีมากเลย ตื่นเช้ามาก็เห็นดอกไม้ เดี๋ยวคิดว่าวันนี้อาจจะอยู่ต่อ คอตนี้นอนสบายมาก อยู่ต่ออีกวันหนึ่งค่ะ ข้อดีของการอยู่ใกล้ครัวคือ แค่นี้ เดี๋ยวไปทานข้าวเช้า วันนี้ cheat day ก็ได้โควต้ากินเบเกอรี่ที่ชอบ แล้วก็ปกติกินวีแกนไง วันนี้ก็จะกินเนื้อสัตว์นิดหน่อย ดอกไม้สวย เดี๋ยวเรามาสำรวจลานกันนะคะ ลานนี้เลนไม่ค่อยได้เข้ามาทางฝั่งนี้นะ เพราะว่าปกติส่วนใหญ่เลนจะพักอยู่ทางฝั่งโน้น ลานนี้ทางนี้ก็สวยดีนะคะ ตรงนี้เขาเรียกเนินน้ำนะ ลานเนินน้ำ เมื่อวานนี้มาก็มีคนมาพักอยู่เยอะ เป็นด้านล่าง หญ้าเขียวเลย ตรงนี้ก็จะมีลานหินด้วยนะลานหิน ก็ เป็นชั้นๆลงไปนะคะ แล้วก็ด้านบนนี้ ตรงซุ้มต้นไผ่นี้ก็จะมีเป็นที่แบบราบ ที่เราสามารถจะแบบว่ามากางเป็นหมู่คณะได้ที่เยอะนะคะตรงนี้ก็มีห้องน้ำนะคะห้องน้ำอยู่ตรงโน้น เขียวอ่ะฤดูฝนคือแบบสวย ก็จะเขียวไปหมดเลย เนี่ย ทางด้านนี้ก็จะเป็นลาน แต่ว่าเรนพักอยู่ทางฝั่งด้านโน้นนะ อยู่มา3 คืนแล้ววันนี้วันที่3ปกติก็ไม่ค่อยได้มาเดินเล่นเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยตรงฝั่งเนี้ยคนพักเยอะ ไปสำรวจลานฝั่งนี้กันบ้าง มาดูกันนะว่าฝั่งนี้เป็นยังไง วันนี้โล่งหมดเลยเพราะว่าเขากลับบ้านกันหมดแล้ว คือต้น sandalwood ค่ะ อายุ20 ปีแล้วนะเนี่ยเป็นไม้หอมอะที่แบบ จะทำให้ใจสงบ ปกติเวลาอะไรมาที่ลานนี้เรนก็จะมาเดินเล่น รอบนี้นะคะ ตรงด้านล่างด้านนู้นนะคะ ก็จะมีที่แบบว่าเขาผูกเปลไว้ ตรงนั้นจะใกล้ทางเข้านะ มีทำน้ำอุ่นด้วย ห้องน้ำที่นี่คือ เลิศอยู่เด้อ5 ดาว5 ดาว
귀신 소문은 서랑 때부터 있지 않았소이까? 예.
คืนนี้มีแค่2เต็นท์นะ มีเต็นท์นี้ เต็นท์เรากับเต็นท์ทางด้านนู้น อีกหนึ่งเต็นท์นะคะ วันนี้ก็เงียบเลย เมื่อคืนนี้ก็เด็กๆยังวิ่งเล่นอะไรกันอยู่เลย แต่ว่า วันนี้ก็ กลับสู่โหมดเงียบแหละ ซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเราไปวันธรรมดาก็จะเป็นประมาณนี้ พรุ่งนี้ก็คงจะกลับแล้วค่ะ โอเค